สวัสดีวัยรุ่นวันนี้ จูน 1200 custom ปี 2019 ไปอีกหนึ่งคัน จูนคันนี้มาทำหลายอย่างอยู่แต่ จูนแล้วจะดีขึ้นไหมคันนี้สเปคก็คือท่อเดิมผ่า กองเปลือยแต่ง แล้วก็จูนกล่อง FP3 ใหม่ จากของเก่า เป็นปลายท่อแต่ง slip-on เหมือนกันแต่เจ้าของบอกเสียงมันโบไปก็เลยให้มาเอาท่อเดิมไปผ่า จูนแล้วจะจบไหมเดี๋ยวรอเจ้าของ ไป test แล้วเดี๋ยวมาถามเจ้าของกันนะวัยรุ่น
รีวิวเลยพี่
พี่ไปลองนะลองให้หมดนะ พี่ขี่เร็วไม่เร็วไม่รู้แต่ตอนลองต้องลองให้หมด
ได้ครับ
หนึ่งลากไปเลยหนึ่งเป็นยังไงครับสองเป็นยังไงช่วงสับเกียร์มีห้อยไหมเวลาสับเกียร์เสร็จกระแทกคันเร่งส่งมีวอดมีรอมีวูบมีสะดุดอะไรไหม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บยกคันเร่งมีตดมีอะไรไหม
ของเดิมมีตดอยู่
นั่นแหละแล้วพี่ไปลองให้หมดเลยขาไปเนี่ยพอขากลับมาร้านเนี่ยพี่ก็ขี่เหมือนที่พี่ขี่ปกติว่าพอขี่ตอนลองตอนขาไปเนี่ยลองแล้วว่ามัน เป็นยังไงพอขากลับลองขี่แบบตัวเองขี่ว่า มันดีขึ้นกว่าเดิมไหม แล้วพอต่อไปพี่จะขี่ช้าขี่เร็วนั่นก็เรื่องของพี่ ลองดูเลย
แต่ชื่อแดงนี่คืออะไรครับ
ไอ้ลูกกาใช่ไหมมันยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องแรงดันน้ำมัน โอ้มาแล้วมาแล้ว ครับ ตรงในเลยครับ เรียบร้อยจะแจ่มไหม ไปจูนใหม่เป็นไงบ้างครับพี่
จูนใหม่ก็โอเคพี่วิ่งดีขึ้นครับ
คิดว่าวิ่งดีกว่าของเดิมไหมเนี่ย
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะครับ ก็คือของเดิมนะเวลาบิดไปบางครั้งมันยังมีวอดอ้าวบางครั้งบิดบิดอยู่ก็ตกใจเหมือนกันนะพี่มันวอดอ่ะวืบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพักนึงมันก็บิดได้ประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้เวลาขี่เนี่ยผมเปลี่ยนเกียร์แล้วมันบิดติดมือเลยก็โอเคขึ้นนะ
เกียร์หนึ่งตัดไหม
ไม่ตัดครับ
สับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อย
กระแทกคันเร่งส่งวอดวูบรอสะดุดสะอึกไหม
ไม่มี
ซัดไปรอบตัดไหม
ครับ ไม่มีนะครับพี่
ยกคันเร่ง
ไม่มีก็คือเวลาขี่ไปนี่สมมติอ่ะพี่มันโอเคอ่ะ
บิดติดมือกว่าเดิมไหม
<laughs> บิดติดมือครับ
บิดติดมือกว่าเดิม
ถ้าของเดิมคะแนนให้70ใช่ไหมพอพี่จูนพี่อะไรมาถ้าผมให้คะแนนก็เต็ม100ตอนนี้ ก็ดีขึ้นครับ
คิดว่าพอใจไหมเนี่ย
พอใจครับพี่
สูตรเนี้ย
พอใจครับ
แล้วคิดไหมว่า รถมันจะขี่ได้ แบบนี้
ก็ ก่อนที่จะมาจูนกับพี่นะ
ใช่
ผมก็ ไม่คิดนะว่ามันจะแบบถือว่าดีขึ้นขนาดนี้พี่ก็ถือว่าดีขึ้นครับ ขับมันขึ้นครับ
อันนี้เปลี่ยนแฮนด์ 8 นิ้วท่อเดิมผ่า
ครับ
กรองแต่งแล้วก็จูน fuelpak 3ใหม่เรียบร้อย
ก็เปลี่ยนแฮนด์ก็ขับสบายขึ้นครับ เพราะว่าของเดิมมันอยู่ตรงนี้นะพี่นะ
ใช่
มันก้มผมเมื่อย ก็เลยมาเปลี่ยนแฮนด์
โอ้ยขี่ไปขอนแก่นสบายเนี่ยพี่หาชิวหน้าจับหาตัวจับโช้ค39
ครับ ครับผม
มิลเนี่ย
ครับ
เวลาไปขอนแก่นพี่ก็ ชิวหน้าใส่นิ่งๆเลย เสื้อผ้ากระเป๋าพร้อมจบ
<laughs>
เอ็นใบหนึ่ง
ครับนี่แหละเต็นท์
ไปได้ทั่วประเทศ อันนี้ขี่ไปไหนขี่ไปไกลสุดที่ไหนเนี่ยพี่
ก็ขอนแก่นแหละครับ
ขอนแก่นกรุงเทพเนี่ยแต่
ก็คือกลับบ้าน กรุงเทพขอนแก่นตอนนี้
กรุงเทพขอนแก่นเนี่ยโอ้ไกลอยู่นะ
ครับ <laughs>
แล้วไปกับใครอ่ะ
ไปคนเดียวครับ
โอ้ไปคนเดียวด้วย ไม่กลัวว่าแบบไปกลางทางรถเป็นอะไรแบบใครจะมาช่วย
ก็ไม่นะ ไอ้นั้นเดี๋ยวไว้คิดดาบหน้าเอา
ไอ้ทวงสวิตไฟสายร้อยเข้าในให้หมดเกลี้ยงเลยนี่สายมัน
ครับผม ครับก็เก็บงานเรียบร้อยดีครับพี่
ใช่ครับเก็บสวิตเปิดปิดปกติเก็บสายให้เรียบร้อย เร่งนิ่มๆลื่นๆ
แต่ที่พักเท้ายังไม่ค่อยชินอะไรเพราะว่าเราเคยเหยียบแต่แบบตัวซี่
ใช่ มันเต็มเท้ากว่าเดิมนะวันนั้นผมไปลองเมื่อคืนไปลองขี่ดูเฮ้ยมันเหยียบมัน
<laughs> เป็นก้านเนาะมันเต็มเท้าดีครับ
เหมือนมันเรา
แล้วพี่จ่าลองเองพี่จ่ารู้สึกไงต่างของเดิมไหมที่พี่ลอง
ไม่รู้ผมไม่เคยขี่ของเดิมพี่ไงผมก็ไม่รู้ผมก็รู้แต่ว่าขี่มันดีผมขี่มันดีขึ้นอยู่แล้วแหละว่าผมจูนไปอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ
ผมก็รู้แค่นั้นแหละว่าของเดิมพี่มาไงผมก็ไม่รู้ว่าของเดิมเป็นไง
ก็ดีขึ้นพี่ขี่มันขึ้น
เพราะผมก็ดูแล้วก็จูนแก้จูนใหม่ให้เรียบร้อย
ก็โอเคขึ้นครับ
คิดว่าจบไหมเนี่ย
จบครับผมว่าจบแล้วพี่ เราจะเปลี่ยนรุ่นแล้วพี่
เพราะถ้าไม่จบก็คงนั่นแหละถ้าไม่จบก็คงต้องเป็นรถคิงแปดบอยแล้วล่ะพี่
<laughs> เดี๋ยวขี่ให้เก่งก่อน
ปั๊บน้ำก่อนครับ
ครับ
น้ำก่อนน้ำก่อนพี่ อันนี้พี่ขี่กลับที่ไหนครับ
วันนี้เดี๋ยวกลับดอนเมืองก่อนพี่เดี๋ยวกลับขอนแก่นพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวบอกแล้วขี่อันนี้กลับเลย
กลับเลย
โอ้โหได้ test แล้วได้ test แล้วได้ test ทางไกลแล้ว
<laughs> ได้เททางไกลพี่
ได้ test ทางไกลแล้ว test ทางไกลแล้วเป็นไงทักมาบอกว่านะพี่
เดี๋ยวผมไลน์มาแจ้งอะไรครับพี่ครับผม
ได้ครับอยากรู้เหมือนกันว่าไปขี่ทางไกลๆแล้วมันจะเป็นยังไง
ต้องลองยาวๆจะได้รู้อ่ะพี่
ใช่เพราะว่าพี่เคยขี่ทางยาวในของเก่าแล้วพอของใหม่ไปแล้วพี่ได้ไปขี่ยาวอีก
ครับผม
ก็น่าจะรู้เรื่องกว่าเดิม
ถ้า
น้ำมันผมบอกเลยน่าจะประหยัดกว่าเดิมแน่นอน
ครับผม
ประหยัดกว่าเดิมแน่นอนโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ